หากใครนะครับที่กำลังจะซื้อ ID GTAV อยู่นะครับ แล้วพบว่ามันราคาแพงนะครับ ผมขอแนะนำร้าน IJMGamer Shop ได้เลยนะครับ ก็มีID GTAV ขายในราคาที่ถูกนะครับ ก็ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ก็ยังมีสินค้าอื่นอีกมากมายเลยนะครับ ผมก็มีทั้งช่องทางเว็บไซต์นะครับ แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับ ก็แฟนเพจ Facebook นะครับ ก็จะรับปลดแบนด้วยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้าน IJMGamer Shop นะครับผม โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ IJMGamer นะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ห่างหายกันไปนานนะครับผมก็ไม่ค่อยได้เข้า FiveM นะครับผมก็โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับคือจะมาสอนตั้งค่า FiveM กันนะครับผมก็จะเป็นยังไงนะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับ คนละหนึ่งกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับก็setting ที่ผมจะมาตั้งนะครับ ก็จะ ผมจะไม่ปรับ low สุดนะครับ แนะนำเป็นสเปค กลางๆนะครับผมสเปคกลางๆเลยนะครับผมก็สเปคต่ำก็ปรับตามได้นะครับ แต่แนะนำให้ปรับเป็น normal นะครับผมถ้าเป็นแบบสเปคต่ำเลยนะครับ แนะนำเป็น normal นะครับผมส่วน ใครที่สเปคกลางนะครับ ก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับผมโอเคก็ เดี๋ยวจะมาตั้งค่ากันเลยนะครับผมก็กดไปที่ตั้งค่าเลยนะครับผม ก็ตั้งค่าผมนะครับก็ เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือตั้งค่าจากโรงงานเลยนะครับ ยังไม่ได้ไปปรับยังไม่ได้ไปแต่งอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาปรับแต่งกันนะครับผมโอเคปะก็เข้ามาที่ Advanced Graphics ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ในหัวข้อนี้นะครับ ผมจะปรับเป็น Full Screen นะครับ หัวข้อที่ 2 ก็ตามจอท่านผู้ชมเลยนะครับผมก็จอผมก็ 1920คูณ1080 นะครับผมก็กด Apply Save ได้เลยนะครับผม โอเค ก็ไปไวนิดนึงนะครับผมก็ ต่อมานะครับ ไปที่กราฟิกนะครับผมกราฟิกเลยนะครับ ก็หัวข้อแรกผมจะปรับเป็น Off นะครับ ก็ DirectX ผมจะปรับเป็น DirectX 11 นะครับผม ต่อมานะครับจอนะครับ ผมปรับเป็นตามจอของผมเลยนะครับ ก็คือ 1920คูณ1080 นะครับผม ส่วนจอผมจะเลือกเป็นจอเดียวนะครับ เพราะว่าผมมีจอเดียวก็จะเลือกเป็นจอเดียวนะครับผม FXAA ผมจะปรับเป็น off นะครับผม ส่วน MSAA ผมจะปรับเป็น 2x นะครับผม ต่อมานะครับ NVIDIA นะครับผมจะปรับเป็น off นะครับผม VSync ผมจะเปิดไว้นะครับ เพราะว่ามันจะได้แบบ ล็อกเฟรมไว้กับจอนะครับ คือเฟรมไม่กระตุกนะครับ ก็คือเฟรมไม่ลงเฟรมไม่ขึ้นประมาณนี้นะครับทำให้แบบเราแบบเล่นแบบไม่ต้องห่วงว่าจะเฟรม drop เฟรมพุ่งประมาณนี้นะครับผม โอเค ต่อมานะครับ ไอหัวข้อนี้ผม ผมจะปรับเป็น on แล้วกันนะครับผม ต่อมานะครับ ไอ้สามหัวข้อนี้นะครับ ผมจะปรับเป็นกลางๆแล้วกันนะครับผม หรือว่าต่ำลงมาอีกนิดนึงนะครับ ประมาณ 1 2 3 4 แล้วกันนะครับผมประมาณ 4 นะครับ 1 2 3 4 นะครับ ก็คอมสเปกกากก็ปรับให้ต่ำที่สุดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ปึ๊บประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับไอหัวข้อนี้นะครับก็คือตัวโหลด map นะครับ ตัวโหลด map นะครับ ผมจะปรับสุดเลยนะครับ เพราะว่า เวลาขับรถจะได้ map ไม่ตกนั่นเองนะครับรถไม่ตก map ประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับ texture นะครับผมจะปรับเป็น very high นะครับผมก็ถ้าใครคอมกากก็ปรับเป็น normal นะครับผมแต่ผมจะปรับเป็น very high เลยนะครับผม ต่อมานะครับ shader นะครับผมจะปรับเป็น very high เลยนะครับผมก็คอมกากก็ปรับเป็น normal นะครับผมก็ต่อมานะครับ shadow นะครับ shadow ผมจะปรับ ปิดไว้แล้วกันนะครับผม ก็ถ้าใครคอมแรงก็ปรับเป็น very high เลยก็ได้นะครับผมแต่ผมจะปรับเป็น off นะครับผมเพราะว่า คอมผมไม่ค่อยแรงมากนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับผมต่อไปนะครับ reflection นะครับ reflection ผมจะปรับเป็นnormal แล้วกันนะครับผม ต่อมานะครับ MSAA ผมจะปรับเป็น 4x นะครับผม ส่วนน้ำนะครับตัวนี้สำคัญนะครับ ไม่ว่าคอมจะกากคอมจะแรงก็ปรับเป็น normal ดีที่สุดนะครับผมก็ นะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ไปที่ทะเลใช่ปะเออไม่ค่อยได้ไปที่ทะเลก็ปรับเป็น normal ก็ดีที่สุดแล้วนะครับผม ต่อมานะครับก็ particle นะครับ particle ผมแนะนำ ก็ผมจะเปิดไว้เป็น very high เลยนะครับ เพื่อที่จะได้ภาพสวยๆนะครับผมก็ถ้าคอมกากก็ normal นะครับผมแต่ผมจะ very high แล้วกันนะครับผมต่อมาหญ้านะครับหญ้าสำคัญมากนะครับผมไม่ว่าคอมจะกากคอมจะแรงก็ปรับเป็น normal นะครับผมดีที่สุดนะครับผม ต่อมานะครับ soft shadow นะครับผมจะปรับเป็นsoft test เหมือนเดิมแล้วกันนะครับผมต่อมานะครับ port fx นะครับผมแนะนำให้ ปรับเป็น normal นะครับดีที่สุดนะครับผมคอมจะกากคอมจะแรงก็แนะนำให้ปรับเป็น normal นะครับผม ต่อมานะครับ ไอ้เจ้า X16 ผมจะปรับ ปิดไว้แล้วกันนะครับผมจะปิดไว้เลยนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ผมจะปรับเป็น normal แล้วกันนะครับผม ส่วนอันนี้ก็เป็น very high เหมือนเดิมนะครับผมก็ถ้าคอมกากคอมแรงก็ normal นะครับ คอมกากก็ normal นะครับ คอมแรงก็ very high นะครับผมประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็กด apply กด save ได้เลยนะครับผมมันให้ restart ผมก็จะ restart ไปนะครับ โอเค มาก็เดี๋ยวมาดูหลังการ ตั้งค่ากันนะครับว่ามันจะลื่นแค่ไหนนะครับผม โอเค ขออนุญาตปลดรถนะครับ สังเกต FPS ผมนะครับ ก็คือมันจะล็อกไว้เลยนะครับ คือจอผม 165 เฮิรตซ์นะครับ มันก็จะล็อกเฟรมไว้ที่ 165 นะครับ นี่นะครับผม สังเกตได้ว่าเหมือนแบบ มัน smooth smooth มันแบบ โอ้โห รถมัน drift จังวะ <laughs> ประมาณนี้นะครับผม สังเกตได้ว่า เฟรมมันจะประมาณนี้นะครับผม เฟรมมันจะนิ่งมากนะครับผม แล้วก็ ขับรถมันก็จะแบบ เนี่ยครับผม จอ smooth นะครับ ไม่กระตุกนะครับผม โอ้ย <laughs> ชนชนชน เนี่ยครับเล่นลื่นๆเลยนะครับผม ก็มี drop บ้างเป็นบางช่วงนะครับ โดยรวมแล้วก็ ดีนะครับ ภาพสวยเลยนะครับผมก็ สตรีมเมอร์ก็ ตั้งค่าประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ โอเคครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมก็ถ้าใครชอบนะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับ คนละหนึ่งกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม